ลานไม่มีชื่อ เสียงล้อรถบดไปตามถนนลูกรังที่ทอดยาวสู่แนวป่าสนสูง ทอดหัวทะมึนเป็นแนว ท่ามกลางแสงตะวันยามเย็นที่คล้ายถูกกลองด้วยควัน เฟิร์นมองป้ายไม้ผุๆที่แทบอ่านไม่ออก ซึ่งตั้งอยู่ข้างทาง ลานพักแรม เพะ เพะพะเนินเงียบ ใช่ชื่อลานเหรอเนี่ย จี พี เอส พามาแถวนี้แหละ เต้ขับรถกระบะต่อไปช้าๆ อีกสองโลถึงลานจอด ขึ้นมากันตั้งหลายโรด ไม่มีรีวิวเลย ยิ่งน่าสน เฟิร์นขมวดคิ้ว ยังไงยังไง มันก็ดูเงียบแปลกๆ รถเคลื่อนเข้าใกล้บริเวณที่เรียกว่าลานกางเต็นท์แต่ทุกอย่างดูรกร้าง มีศาลาไม้เก่าที่น่าจะเคยเป็นจุดบริการ ป้ายไม้ผุ มีเพิงห้องน้ำที่พังครึ่งหลัง และต้นไม้ที่ขึ้นหนาทึบจนแสงแทบหลอดไม่ถึงพื้น ไม่มีรถคันอื่น ไม่มีเสียงนกร้อง มีเพียงลมเย็นที่พัดมาแผ่วเบา พวกเขามากันสี่คน เฟิร์น เต้ แป้ง และแมน ตั้งใจจะกางเต็นท์นอนสองคืน ถ่ายรูปและพักผ่อน พอตั้งเต็นท์เสร็จ พวกเขานั่งล้อมกองไฟที่เต้จุดไว้กลางลาน เงียบดีว่ะ ไม่มีคนเลย แมนพูด แป้งเสริม เหมือนทั้งป่ามีแต่พวกเรา เฟิร์นไม่พูดอะไร เธอเอาแต่จ้องมองไปทางแนวต้นไม้ด้านหนึ่ง ที่เธอรู้สึกเหมือนมีบางอย่างแอบดูพวกเขาอยู่ ตอนกลางคืน ความเงียบกลับหนักอึ้ง เสียงไฟลุกแตกเปรี้ยๆ คล้ายกลบเสียงบางอย่างที่แทรกมาไม่ได้ เวลาประมาณตีหนึ่ง เฟิร์นตื่นเพราะเสียงคล้ายคนเดินวนรอบเต็นท์ เสียงกรอบแกรบช้าๆ เหมือนฝ่าใบไม้แห้งชั้นหนา เธอหยุดหายใจเพื่อฟัง เสียงนั้นเดินผ่านอีกครั้ง ช้าลง ใกล้ขึ้น เธอเอื้อมไปเขย่าเต้ที่นอนข้างๆ เต้ มีคนเดินอยู่ข้างนอก เต้ลืมตา ฮะ ใครวะ ดึกขนาดนี้ พวกเขาเปิดเต็นท์ออกช้าๆ ไฟฉายส่องไปทั่ว แต่ไม่เจอใคร มีเพียงความมืดลึกจนไฟฉายดูไร้ประโยชน์ แป้งกับแมนก็ลุกออกมา พวกเขายืนอยู่ด้วยกัน สี่คน หายใจรดไอหนาว พวกแกได้ยินไหม เสียง เฟิร์นยังพูดไม่จบ ก็มีเสียงฝีเท้าดังมาจากด้านหลังกลุ่มพวกเขา พวกเขาหันขวับ ไฟฉายส่อง เจอแต่ต้นไม้ แต่ตอนนั้นเอง มีเสียงกระซิบเบาๆ ดังจากหลังต้นสน หลีกที่ให้เราด้วย เต้ส่องไฟไปเต็มแรง ไม่มีอะไรอยู่ตรงนั้น แต่พื้นดินใต้ต้นไม้นั้นมีร่องรอยเหมือนถูกขุดไว้และกลบอย่างลวกๆ เช้าต่อมา แป้งหายไป เต้กับแมนโทษกันเองว่าอีกฝ่ายพาเธอเดินเล่นแต่ลืมบอก เฟิร์นตะโกนใส่ทั้งคู่และวิ่งออกไปตามหาเอง เธอเดินเข้าไปยังแนวต้นไม้ด้านที่เธอรู้สึกไม่ชอบตั้งแต่แรก ขณะเดินลึกเข้าไป เธอเจอของบางอย่าง กระเป๋ากล้องของแป้งตกอยู่ข้างโคนไม้ และถัดไปไม่ไกล คือเต็นท์ผุผุสีซีดที่ไม่มีใครตั้งไว้เมื่อคืน ในเต็นท์นั้นมีรอยคราบเปื้อนคล้ายคราบเลือดกระกรัง และภาพถ่ายขาวดำใบหนึ่ง ภาพถ่ายสี่คนยืนอยู่รอบกองไฟ หน้าในภาพเหมือนเธอ เต้ แป้งและแมน แต่ภาพดูเก่ากว่าสิบปี และใต้ภาพมีลายมือจางๆเขียนไว้ว่า ไม่ใช่ทุกคนที่ได้กลับ เธอหันขวับกลับมา เต้กับแมนยืนอยู่ข้างหลัง สีหน้าซีดขาว เฟิร์น แมนพูดเสียงแผ่ว เมื่อกี้แป้งอยู่ที่ลานไฟ แต่เธอพูดแปลกๆ บอกว่าให้พวกเรากลับไปคนละทาง เฟิร์นพึมพำ แต่แป้งอยู่ที่นี่ เธอชูภาพถ่ายให้ทั้งคู่ดู เต้เงียบไปครู่หนึ่งก่อนพูดว่า เมื่อคืนฉันฝันว่ามีคนกางเต็นท์ตรงนี้ แล้วโดนลากหายเข้าไปในป่า เฟิร์นเงยหน้ามองรอบๆ ทุกอย่างดูนิ่งผิดปกติ ลมไม่ไหว ต้นไม้ไม่ไหว มีเพียงเสียงกระซิบแผ่วๆลอยมาตามลม กางเต็นท์ไว้ อีกเดี๋ยวพวกเราจะมา ตอนเย็นวันนั้นพวกเขาไม่เห็นแป้งอีกเลย ไม่มีสัญญาณ ไม่มีทางหนี เต้พยายามขับรถออกไป แต่พอล้อแตะถนนดินก็กลับมาที่ลานเดิม ทุกทางที่ไปวนกลับมาที่ลานกางเต็นท์เสมอ และตอนกลางคืน เต็นท์ขุผุอีกหลังปรากฏขึ้นอีกหลังหนึ่ง เช้าวันถัดมา นักท่องเที่ยวอีกกลุ่มหนึ่งมาถึง พวกเขาพูดคุยกันเสียงดัง กางเต็นท์ตรงลานไฟเก่า ไม่มีใครรู้สึกถึงอะไรแปลก ไม่มีใครสังเกตเห็นภาพถ่ายขาวดำในกรอบไม้ที่เสียบไว้ข้างศาลาไม้ ภาพถ่ายใหม่ที่ดูเหมือนเพิ่งพิมพ์ ภาพคนสี่คน สองชายสองหญิง ยืนอยู่รอบกองไฟ คนหนึ่งยิ้ม คนหนึ่งหันหน้าหนี และใต้ภาพนั้นมีลายมือเขียนว่า พวกเขาก็เคยมา และยังไม่เคยไป